สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสาระความรู้เกี่ยวกับโรคที่คร่าชีวิตแม่ทุม ปทุมวดี เค้ามูลคดีนั่นเองค่ะ รู้จักโรค ALS และโรคไทรอยด์เป็นพิษหลังคร่าชีวิตแม่ทุม และวิธีเช็คอาการป่วยนะคะ โรค ALS และไทรอยด์เป็นพิษ โรคใกล้ตัวพบได้บ่อย คร่าชีวิตนักแสดงอาวุโส แม่ทุมปทุมวดี พร้อมแนะนำเช็คอาการป่วยและวิธีป้องกัน นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิง สำหรับการจากไปของนักแสดงอาวุโสชื่อดัง แม่ทุม ปทุมวดี เค้ามูลคดี ที่เสียชีวิตหลังจากอาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษ และโรค ALS มานานกว่า 8 ปี สำหรับโรคไทรอยด์เป็นพิษ นายแพทย์สมศักดิ์ อรรถศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่า คือภาวะที่ต่อมไทรอยด์หลั่งฮอร์โมนไทรอยด์ออกมามากเกินไป เมื่อร่างกายมีปริมาณฮอร์โมนมากเกินความต้องการ จะมีสภาวะเป็นพิษจนส่งผลต่อร่างกายในด้านต่างๆ เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยเช่น เหนื่อยง่าย ใจสั่น ขี้ร้อนง่าย เหงื่อออกมาก หงุดหงิดหรือนอนไม่หลับ โรคไทรอยด์เป็นพิษมักพบได้บ่อยในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายประมาณ 5-10 เท่า ทั้งนี้หากผู้ป่วยมีภาวะไทรอยด์เป็นพิษที่ไม่รุนแรง อาจไม่มีอาการแสดงใดๆ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุไม่ค่อยแสดงอาการอย่างชัดเจนมากนัก จึงต้องหมั่นสังเกตและตรวจเช็คการป่วยที่ตัวเองเป็น หากพบว่ามีอาการที่สุ่มเสี่ยงจะเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ ควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยโดยด่วนนะคะ สัญญาณเตือนสำหรับโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ข้อ 1 น้ำหนักตัวลดลง ข้อ 2 ใจสั่น ข้อ 3 หงุดหงิดง่าย ข้อ 4 ชีพจรเต้นเร็ว มือสั่น ข้อ 5 ตาโปน ผมร่วง ข้อ 6 ขี้ร้อน เหงื่อออกมาก สำหรับโรค ALS แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาประสาทวิทยา สถาบันประสาทวิทยาเผยว่าเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ประสาท เกี่ยวกับการควบคุมการเคลื่อนไหวตายไปก่อนอายุขัย อาการของคนไข้คือมีอาการกล้ามเนื้อลีบ อ่อนแรง แขน ขา ลิ้น คอ สติสัมปชัญญะจะดี สมองไม่เสื่อม แต่จะมาพบแพทย์ด้วยอาการไม่มีแรง เช่น เมื่อมีอาการที่ขา ขาจะลีบ เป็นที่มือ มีอาการมือลีบ เป็นที่ปาก จะมีลิ้นลีบ พูดไม่ชัด กลืนอาหารลำบาก สำลักได้ หากเป็นมาก รุนแรงคือ เป็นไปทั้งตัว ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ กินอาหารเองไม่ได้ ต้องใส่สายให้อาหาร เจาะหน้าท้องให้อาหาร ซึ่งโรคนี้พบได้ทั่วไปในทุกเพศทุกวัย ส่วนใหญ่ผู้ป่วยสามารถดูแลตัวเองที่บ้าน เป็นโรคเรื้อรัง จะมานอนโรงพยาบาลเมื่อเกิดภาวะแทรกซ้อน ติดเชื้อ หรืออ่อนแรงมาก อาจเกิดแผลกดทับหรือไปจนถึงรับประทานอาหารเองไม่ได้ ต้องใส่สายให้อาหาร เป็นการรักษาสภาวะแทรกซ้อน ส่วนในรายที่เป็นมากหายใจเองไม่ได้ ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจก็มารักษาที่โรงพยาบาล อย่างไรก็ตาม คำแนะนำเบื้องต้นในการสังเกต หากสงสัยว่าจะเป็น ALS คือสังเกตอาการ หากมีอาการแขนขาไม่มีแรง มีอาการรีบ แต่จะไม่มีอาการชา แต่แขนขาจะรีบค่อนข้างเร็ว และสังเกตกล้ามเนื้อบริเวณที่รีบ เนื้อจะเต้นเป็นพลิ้ว ให้สังเกตโรคนี้ได้ บ่งบอกเบื้องต้นว่าเป็นโรคในกลุ่มนี้ การวินิจฉัยต้องมีการตรวจร่างกาย ตรวจคลื่นไฟฟ้า ประสาท กล้ามเนื้อ ขอบคุณข้อมูลจากนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ แพทย์หญิงทัศนี ตันติฤทธิศักดิ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาประสาทวิชา สถาบันประสาทวิชา และขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังคลิปจนจบนะคะ หากมีสาระดีๆเพิ่มเติมทางเราจะนำมาอัปเดต อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ